เจอกันอีกแล้วกับแถว2ส่องเกมประจำวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคมครับสำหรับเมื่อวานฟุตบอล ต้องบอกเลยครับขออภัยจริงๆครับเมื่อวานที่ใครที่ติดตามดูผลงานของทางช่องเราครับ ฟุตบอลครับพลิกล็อกกันน่าดูสำหรับเมื่อวาน วันนี้ครับ เรามาลุยกันใหม่ครับสำหรับเมื่อวานครับลืมมันไปครับ ไม่ต้องมาพูดถึงครับวันนี้แก้ตัวใหม่ครับ6คู่เน้นๆครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับ คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างฮาเตสปอร์พบกับอาเดนาเดมิสปอร์ในฟุตบอลซุปเปอร์ลีกของตุรกีสำหรับคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงครับตามเวลาบ้านเรา เจ้าบ้านวันนี้ฮาเตสปอร์นัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับอิสเคนดาลูนสปอร์ไป1-0ในฟุตบอลถ้วยของตุรกี ในฟุตบอลลีกนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับกัสเทปไป1-1 ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 18 ของตารางคะแนน 15 นัดที่ผ่านมามี 9 คะแนน ฝั่งทีมเยือนวันนี้ครับอาเดนาเดมิสปอร์นัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับเคอร่าเลรีสปอร์ไป2-0 ส่วนในฟุตบอลลีกนัดที่ผ่านมาเล่นในบ้านทำผลงานได้ดีครับชนะเบซิงตัสไป2-1 ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับบ๊วยของตารางคะแนนอันดับ 19 ของตารางคะแนน 15 นัดที่ผ่านมามีแค่ 5 คะแนน เราไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมวันนี้ครับสำหรับฮาเตสปอร์วันนี้ พวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 สำหรับตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ที่สำคัญสำคัญไม่ได้ลงเล่นคือเจมารีเซอร์เทลแบ็กซ้ายของพวกเขาที่หมดสิทธิ์ใช้งานครับ 11 ตัวจริงวันนี้ที่คาดการว่าจะลงเล่นผู้รักษาประตูพวกเขาจะใช้เออร์เซ่คาเดเลอร์ลงเฝ้าเสา ส่วนเกมรับวันนี้ 4 คนจะใช้กามิลเซอร์เร็กซี่ลงเป็นแบ็คขวาส่วนเซนเตอร์คู่วันนี้จะใช้กายมาเซลิน คิรามาลงคู่กับบูรักยิสมา ส่วนแบ็คซ้ายจะเป็นฟรานซิสโก คาโว มิดฟิลด์ตัวรับ 2 คนวันนี้จะใช้ลามินดีแอคยืนคู่กับเก๊กเอ็มซาลัมส่วนตัวรุก 3 คนจะใช้ลิโก้เบอร์โตลิวาดเกมรุกจะใช้หลุยเปโดส่วนปีกซ้ายจะใช้โจเอลสันเฟอร์นันเดสส่วนหน้าเป้าวันนี้จะใช้วินเซนต์อาบูบาก้าลงล่าตะข่ายฝั่งทีมเยือนต้องบอกว่ามีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะพอสมควรครับวันนี้โจวันมาเนฟกองหลังของพวกเขานาบิลอาลีอูลีมิดฟิลด์ตัวรุกของพวกเขายูซุฟชาลีริมเส้นทางฝั่งขวาแอนดูกาวิลลอนกองหลังของพวกเขาอาบัตอานมาเต้กองหน้าของพวกเขาเบอร์ตันฟูกูตัวรุกทางฝั่งขวาไทฟุนไอโดกันคนนี้ครับ กองกลางตัวสำคัญพวกเขาติดโทษแบนนัดนี้ลงเล่นไม่ได้ วันนี้พวกเขาจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะใช้เดนิส ดอนมาเซนลงเฝ้าเสา เกมรับ 4 คนนี้เริ่มจากแบ็คขวาจะเป็นอาดาคูตูรันเล่นแบ็คขวาครับ เซอร์มิเกอรุตตองก้าคาลันเดอร์ลงเป็นคู่เซนเตอร์ฮับแบ็คซ้ายจะใช้อับดุลซาเมดบูรัก ส่วนมิดฟิลด์3ตัววันนี้จะใช้ บุญยามินบาลัก มิดฟิลด์ตัวรับจะใช้ฟอร์เรนเซฮูส่วน อีกคนหนึ่งครับมิดฟิลด์ตัวกลางจะใช้เมสโท ส่วนกองหน้า3คนวันนี้จะใช้อาลูอาวุสโคส่วนหน้าเป้าจะใช้ยูซุฟบาลาซีหน้าซ้ายจะใช้ ชาลิคาวารัชลี คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็น ฮาเตสปอร์ที่บุกไปชนะได้1-0 ราคาวันนี้ครับเปิดมาเป็นฝั่งเจ้าบ้านที่ต่อด้วยราคาครึ่งควบลูกเจ้าบ้านวันนี้ครับต้องบอกว่าได้เปรียบพอสมควรถึงแม้ช่วงหลังพวกเขาฟอร์มจะไม่ดีแต่ทีมเยือนครับ ฟอร์มของพวกเขาเองก็ไม่ได้ดีเช่นกันที่มันแตกต่างกันวันนี้ครับคือทีมเยือนครับมีตัวผู้เล่นสำคัญนะครับบาดเจ็บเยอะพอสมควรครับทำให้วันนี้การมาเยือน ฮาเตสปอร์ค่อนข้างจะมีปัญหาครับเกี่ยวกับการจัดตัวผู้เล่นลงครับ ฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ตัวผู้เล่นของเจ้าบ้านค่อนข้างจะพร้อมกว่าสำหรับคู่นี้ผมมองแล้วครับเจ้าบ้านไม่แพ้แน่นอนแต่จะยิงได้หรือเปล่า ต้องลุ้นกันครับแต่ตัวผมคิดว่าเจ้าบ้านมีทีเด็ดทีขาดพอที่จะยิงได้ครับถึงแม้ฟอร์มไม่ดีแต่อาเดนาเดมิสปอร์ก็ไม่ดีเหมือนกันตอนนี้ลังบวยครับรองบวยเจอกับบวยวันนี้เล่นที่บ้านรองบวยอย่างฮาเตสปอร์และตัวผู้เล่นครบครันกว่าพร้อมกว่าคู่นี้ผมมองครับอย่างน้อยๆเจ้าบ้านน่าจะเฉือนเก็บชัยชนะได้คู่นี้ครับมองครับ1ลูกและ3แต้มน่าจะเป็นของเจ้าบ้านคู่นี้เราเชียร์ไปที่เจ้าบ้านฮาเตสปอร์ครับ เราไปต่อกันคู่ที่2ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างฟิออเรนติน่าพบกับอูดิเนเซ่สำหรับคู่นี้เกาโชซิลิอาอิตาลีเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเราสำหรับฟิออเรนติน่านัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปเสมอกับวิตอเรียกิมาไรส์1-1ส่วนฟุตบอลลีกนัดล่าสุดพวกเขา บุกไปแพ้ให้กับโบโลญญา1-0ตอนนี้พวกเขาอยู่ในลีกอันดับ5ของตารางคะแนน15นัดที่ผ่านมามี31คะแนนส่วนฝั่งทีมเยือนอูดิเนเซ่นัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับอินเตอร์มิลาน2-0ในฟุตบอลลีกนัดล่าสุดเล่นในบ้านแพ้ให้กับนาโปลีไป1-3ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ9ของตารางคะแนน16นัดที่ผ่านมาพวกเขามี20คะแนน เราไปดูความพร้อมของทั้ง2ทีมกันเลยครับวันนี้ฝั่งฟิออเรนติน่าเจ้าบ้านวันนี้ที่หมดสิทธิ์ใช้งานเลยครับวันนี้ คือโดโดแบ็คขวาของพวกเขาโดนโทษแบนครับ เอโดอาโดโบเวมิดฟิลด์ของพวกเขาที่มีปัญหาเรื่องหัวใจครับตอนนี้ยังหมดสิทธิ์ใช้งานครับต้องบอกว่าอีกนานครับมารินปอสกอซิตกองหลังของพวกเขายังไม่พร้อมเล่น3ตัวหลักๆครับที่วันนี้ไม่ได้พร้อมเล่นวันนี้ครับตัวจริงของพวกเขาที่คาดว่าจะลงเล่นจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะใช้ดาวิดเดเคอาผู้รักษาประตูของพวกเขาครับตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์ม ร้อนแรงเหลือเกินส่วนเกมรับ4ตัวเริ่มจากแบ็คขวาจะเป็นไมเคิลคาโยตส่วนเซนเตอร์คู่จะเป็น เปียโตคูโมโซยืนคู่กับลูการานิเอลีส่วนแบ็กซ้ายจะใช้โรบินโกเซน แบ็กซ้ายชาวเยอรมันสำหรับมิดฟิลด์ตัวกลาง ยืนคู่กันวันนี้ครับจะเป็นยาซินอันลียืนคู่กับดานิโล คาตัดดี ส่วนเกมลุก3คนวันนี้ครับ จะใช้อังเดสโคปาตี้ตัวลูกจะใช้อัลเบิร์ตกุสมุนซัน ปีกซ้ายจะใช้ริคาโด ซาลติดส่วน กองหน้าตอนนี้ที่กำลังท็อปฟอร์มจะใช้มอยเซคีนยืนลงล่าตะข่ายฝั่งทีมเยือนตัวผู้เล่นที่ไม่ได้ลงเล่นสำคัญสำคัญครับวันนี้มีหลายตัวเหลือเกินครับมาตินปาเยโลมิดฟิลด์ของพวกเขามาดูก้าอโคเยผู้รักษาประตูของพวกเขาคีแนน เดวิสศูนย์หน้าของพวกเขาออยเออร์ซาการามิดฟิลด์ของพวกเขาซานดีลอฟลิสมิดฟิลด์อีกหนึ่งตัวของพวกเขาครับเราตาโลจิอาเนติกองหลังตัวสำคัญของพวกเขาเนี่ยครับคือตัวสำคัญของทีมเยือนที่วันนี้ไม่ได้ลงเล่นวันนี้พวกเขาจะมาในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูจะใช้ลัสวานซาวาลงเฝ้าเสาเซนเตอร์3คนวันนี้จะใช้โทมัสคริสเตนเซนจากาบิโจซูรมานอีซักตูเล่นี่คือ3ตัวผู้เล่นในแนวรับวันนี้ ส่วนกองกลางวันนี้5คนของพวกเขาจะใช้คิงลี่เอฮิชูบีเอยืนเป็นทางฝั่งขวาครับตัวรุกครับส่วนมิดฟิลด์ในแดนกลาง3ตัวจะใช้อาร์เธอร์อัตตะเจสเปอร์คาร์สตอมเจอร์เกนเอเคเลนคัมยืนเป็นแผงมิดฟิลด์ครับส่วนทางฝั่งซ้ายจะเป็นจอร์แดนเชมูล่าส่วนกองหน้าคู่วันนี้จะใช้ฟอเรียนโทเวงยืนคู่กับลอเรนเซอร์ลูก้าคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป2-2ราคาวันนี้เปิดมาเป็นฟิออเรนติน่าต่อที่ราคา1ลูกแน่นอนครับวันนี้คู่นี้ฟิออเรนติน่าต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างจะโดดเด่นเหลือเกินครับถึงแม้2นัดที่ผ่านมาจะมีสะดุดแพ้และสะดุดเสมอในฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกแต่เวลาลงเล่นในบ้านค่อนข้างจะน่ากลัวครับต่างจากอูดิเนเซ่ครับที่ไม่ค่อยเสมอต้นเสมอปลายเท่าไหร่ครับบทจะดีก็ดีครับบทจะแย่ก็แย่เลยครับ2นัดที่ผ่านมาก็แพ้ทั้งในฟุตบอลถ้วยและฟุตบอลลีกสำหรับคู่นี้ครับราคาอาจจะแพงไปแต่ตัวผมคิดว่าฟิออเรนติน่า เล่นในบ้านมีทีเด็ดที่ขาดพอครับที่จะเก็บ 3 คะแนนจากทีมเยือนได้สำหรับคู่นี้ครับมั่นใจครับต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างน้อยๆครับมีเจ้ากับกินครับสำหรับคู่นี้ฟิออเรนติน่าไม่มีทางเสียแน่นอน3แต้มของพวกเขาน่าจะอยู่ในบ้านสำหรับคู่นี้ต่อฟิออเรนติน่าที่ราคา1ลูก เราไปต่อกันคู่ที่3คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างวิกตอเรียกิมาไรพบกับนาซีอองนาวสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลซูเปอร์ลีกของโปรตุเกสคู่นี้เตะกันเวลา 01:45 ตามเวลาบ้านเราสำหรับวิกตอเรียกิมาไรนัดที่ผ่านมาเล่นในบ้านเสมอกับฟิออเรนติน่าไป1-1ในฟุตบอลยูฟ่าคอนฟาเรนซ์ลีกนัดล่าสุดในลีกพวกเขาบุกเสมอกับริโออาฟ2-2ในลีกตอนนี้วิกตอเรียกิมาไรพวกเขาอยู่อันดับ 6 ของตารางคะแนน 14 นัดที่ผ่านมามี 22 คะแนน ฝั่งทีมเยือนวันนี้ครับนาซิอองนาวนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านแพ้ให้กับเบนฟิก้าไป0-2ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 16 ของตารางคะแนน 14 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 12 คะแนน ความพร้อมของพวกเขาเจ้าบ้านวันนี้วิกตอเรียกิมาไรที่หมดสิทธิ์ใช้งานครับโทบี้บูรับโควิดกองหลังของพวกเขาชูชูรามิเลสศูนย์หน้าของพวกเขาก็ยังไม่หายดีบูโน่กัสปาแบ็คขวาของพวกเขาหมดสิทธิ์ครับเนลสันโอลิเวล่ากองหน้าอีกหนึ่งคนของพวกเขาก็ยังเจ็บครับยังไม่หายดีวันนี้ตัวสำคัญของพวกเขา4ตัวครับไม่ได้ลงเล่นวันนี้พวกเขาจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะใช้บูโน่วาเลล่าลงเฝ้าเสาเกมรับ4ตัวครับเริ่มจากแบ็คขวาจะเป็นอัลเบโตโบยา ลงประจำการส่วนเซนเตอร์แบ็ก2คนวันนี้จะใช้ มิเกล วิลล่านูเอวา คู่กับออสการ์ลิวัตส่วนแบ็กซ้ายจะเป็นชูเอาเตเซล่าเมเนสมิดฟิลด์3ตัววันนี้จะใช้เตียโกซินวามานูซินวาโทมัสฮันเดลส่วนเกมลุก วันนี้3ตัวครับกองหน้า3ตัววันนี้ครับเริ่มจาก หน้าขวาของพวกเขาครับ ไคโอซีซ่าหน้าเป้ากุสตาโวซินวาหน้าซ้ายจะเป็นนูโน่ซานโตส ฝั่งทีมเยือนวันนี้ครับมาในระบบ 4-3-3 เช่นกันครับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บสำคัญสำคัญวันนี้ของพวกเขาที่ไม่ได้ลงเล่นมิเกลบาเอซ่ากองกลางดาวรุ่งของพวกเขาหมดสิทธิ์ใช้งานลูเบนมาชาโดริมเส้นของพวกเขาวันนี้ก็ยังไม่หายดีไนเจลโทมัสวันนี้ 50-50 ครับริมเส้นอีกหนึ่งตัวของพวกเขาเช็คความฟิตก่อนครับว่าจะได้ลงเล่นหรือเปล่าส่วนอีกคนหนึ่งครับที่หมดสิทธิ์เลยครับจริงๆวันนี้ติดโทษแบนครับเอเดียนบัคเคครับ โดนโทษแบนผู้รักษาประตูวันนี้ครับตัวจริงถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพวกเขาจะใช้ลูคัสฟานซ่าลงเฝ้าเสา กองหลัง 4 ตัววันนี้แบ็คขวาจะใช้กุสตาโวกาเซียลงประจำการเซนเตอร์คู่วันนี้จะใช้อูลิเซลคู่กับเซวิกตอร์แบ็คซ้ายจะใช้โฮเซ่โกเมสมิดฟิลด์ตัวกลาง 3 ตัววันนี้จะใช้หลุยเอสเตเวสมัสซิเอสดีอาร์สจีบิลซิมาเล่ครับลงเป็นมิดฟิลด์3ตัววันนี้กองหน้า 3 คนจะใช้ดูดูตาโอดาโรลงเป็นริมเส้นทางฝั่งขวาครับตัวลุกส่วนหน้าเป้าจะเป็นไอแซคส่วนหน้าซ้ายวันนี้จะเป็นอาวินอัปเปียคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นนาซิอองนาลที่เปิดบ้านชนะวิกตอเรียกิมาไลไป1-0 คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นฝั่ง เจ้าบ้านต่อที่ราคา1ลูกครับราคาต้องบอกว่าค่อนข้างโหดครับแต่ไม่แปลกใจครับวิกตอเรียกิมาไลต้องบอกว่าฤดูกาลนี้พวกเขาค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์พอสมควรครับ ต้องบอกว่าเกมรับของพวกเขาค่อนข้างจะดีเหลือเกินฤดูกาลนี้ครับถึงจะยิงได้น้อยแต่เกมรับของพวกเขาต้องบอกสุดจะแข็งแกร่งครับถ้าเจอกับทีมที่ไม่ใหญ่กว่าหรือทีมที่เก่งกว่าครับพวกเขาครับมักจะไม่แพ้และไม่เสียประตูครับวันนี้คงเป็นงานยากของฝั่งนาซีอองนาวที่ฟอร์มนอกบ้านของพวกเขาไม่ดีเอาซะเลยครับพวกเขาครับลงเล่นเป็นทีมเยือนเมื่อไหร่ครับ ไม่ชนะเลยครับ11นัด ล่าสุดของพวกเขาตอนเล่นเป็นทีมเยือนครับเวลาเล่นเป็นทีมเยือนวันนี้คงจะต้านทานความแข็งแกร่งของเจ้าบ้านวิกตอเรียกิมาไลไม่ได้แน่นอนครับวิกตอเรียกิมาไลวันนี้ถึงจะต่อแพงยังไงก็ต้องกัดฟันต่อครับเพราะในบ้านไม่แพ้แน่นอนครับ1ลูกจากพวกเขาอาจจะดูว่าแพงแต่ตัวผมบอกเลยครับ วันนี้วิกตอเรียกิมาไลมีแต้มแน่นอนครับอยู่ที่ว่าจะเป็น1แต้มหรือ3แต้มครับตัวผมบอกเลยครับลุ้นวิกตอเรียกิมาไลดีกว่าครับสบายใจกว่าวันนี้เราไปลุ้นกันยาวๆกับวิกตอเรียกิมาไลครับหวังว่า น่าจะเฉือนได้สบายๆครับลูกแรกมาเมื่อไหร่ลูก2น่าจะตามมาช่วงท้ายเกมครับสำหรับคู่นี้ครับแรกๆอาจจะดูอึดอัดแต่ผ่านไปนานๆจะเป็นฝั่งวิกตอเรียกิมาไลครับที่กด ทีมเยือนอยู่ข้างเดียวครับสำหรับคู่นี้เชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับต่อ1ลูกตัวผมมองครับผ่านสบายสบายครับ เราไปต่อกันคู่ที่ 4 แล้วครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเบนฟิก้าพบกับเอสโตริลเป็นฟุตบอลซุปเปอร์ลีกของโปรตุเกสคู่นี้เตะกันเวลา 01:45 ตามเวลาบ้านเราครับสำหรับเจ้าบ้านวันนี้เบนฟิก้านัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะนาซีอองนาวได้2-0 ตอนนี้พวกเขาลังรองจ่าฝูงของตารางคะแนนตอนนี้2นัดที่ผ่านมาพวกเขามี35คะแนนฝั่งทีมเยือนวันนี้ครับเอสโตริลทีมเยือนนัดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้ในบ้านให้กับคาซาเปียไป0-2 ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ12ของตารางคะแนน14นัดที่ผ่านมาพวกเขามีแค่14คะแนนเราไปดูความพร้อมของทั้ง2ทีมกันเลยครับวันนี้สำหรับเบนฟิก้าเจ้าบ้านวันนี้ที่หมดสิทธิ์ใช้งานครับตัวสำคัญสำคัญครับมีแค่ตัวเดียวครับเตียโก้กูเวลครับริมเส้นของพวกเขาที่ได้รับบาดเจ็บที่เหลือพร้อมลงเล่นครับพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะใช้อนาโตรี ทูบิน เกมรับวันนี้ 4 คนครับ แบ็คขวาจะใช้อเล็กซานเดอร์ บาร์ เซนเตอร์คู่วันนี้จะใช้โทมัส อโรโฮยืนคู่กับนิโคลัส โอตาเมนดี้กองหลังตัวเก๋าชาวอาร์เจนตินา แบ็กซ้ายจะใช้อัลวาโล คอราเคส ลงประจำการมิดฟิลด์ตัวกลาง 2 คนวันนี้จะใช้เฟเดริก อวนเอส คู่กับฟลอเรนติโน ตัวรุก 3 คนวันนี้จะใช้อังเคล ดิมาเรียครับลงประจำการทางฝั่งขวา ตัวรุกวันนี้จะใช้ออคุน คูชู ลงทำหน้าที่เป็นตัวรุกทางปีกซ้ายจะใช้เคเลม อักตือโกกู ส่วนหน้าเป้าวันนี้จะใช้ วานจิลิส พาบลิดิสลงล่าตาข่าย ฝั่งเอสโตริลวันนี้ มาในระบบ 3-4-3 ตัวผู้เล่นที่วันนี้หมดสิทธิ์ใช้งานจะเป็นเซกากองกลางของพวกเขาเปโด อามารัสแบ็กของพวกเขาจานโด โอเลล ลาน่ากองกลางของพวกเขาแค่ 3 คนครับวันนี้ไม่ได้ลงเล่นที่สำคัญสำคัญครับ ผู้รักษาประตูวันนี้พวกเขาจะใช้โจเอลโรเบลลงเฝ้าเสา กองหลัง 3 คนวันนี้ครับจะใช้เปโด อัลวาโล เควิน โบอา เฟลิก บาเชอร์ ส่วนกองกลาง 4 คนวันนี้จะใช้ วักเนอร์ ปีน่าลงประจำการทางฝั่งขวา มิดฟิลด์คู่วันนี้จะใช้วินิซิอุส ซาโนเซโลยืนคู่กับ จอร์แดน โฮเกต ส่วนทางริมเส้นฝั่งซ้ายจะใช้ฟาบิซิโอ กาเซีย กองหน้า 3 คนวันนี้จะใช้เฮเดอร์ คอสตาหน้าเป้าวันนี้จะใช้อเลฮันโด มาเกตส่วนหน้าซ้ายวันนี้จะใช้ชูเอา คาวันโย คู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของเบนฟิก้าเป็นเบนฟิก้าที่ชนะเอสโตริลไป 3-1 คู่นี้ครับ ผมอยากให้โฟกัสไปที่ราคาสกอร์สูง 3 ลูกครึ่ง เบนฟิก้าครับ ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้ดีเหลือเกินครับเวลาเจอกับทีมที่ต่ำชั้นกว่าทีมที่อ่อนกว่าอย่างเงี้ยครับพวกเขามักจะทำประตูได้เยอะครับ แล้วทางฝั่งของเอสโตริลเองเวลาออกมาเล่นเป็นทีมเยือนพวกเขามักจะโดนถล่มตลอดเวลาเล่นกับทีมใหญ่คู่นี้ครับ ราคาต่อรองค่อนข้างแพงครับแต่ราคาสูงต่ำ3ลูกครึ่งก็แพงกันแต่ตัวผมอยากให้โฟกัสไปครับที่ราคาสูงต่ำครับสูงได้เลยครับคู่นี้ครับอย่างที่บอกเอสโตริลครับเล่นเป็นทีมเยือนเกมรับไม่ดีเอาซะเลยครับเบนฟิก้าตอนนี้พวกเขา ต้องการทำคะแนนเพื่อไล่จี้สปอร์ติ้งลิสบอนทีมจ่าฝูงตอนนี้พวกเขาห่างจากจ่าฝูงแค่1คะแนนครับตอนนี้ลิสบอนครับกำลังเป๋ครับลูเบนอโมริมโค้ชของพวกเขาที่ย้ายไปอยู่แมนยูครับโอ้โหทิ้งหลุมอากาศไว้เยอะพอสมควรครับกำลังเป๋แบบนี้เบนฟิก้าต้องเอาให้ได้วันนี้ไม่รู้ครับ ถ้ามันจะสูงอยู่ข้างเดียวจะเป็นเบนฟิก้าถล่มอยู่ข้างเดียวตัวผมก็ยังมั่นใจครับว่าเบนฟิก้าครับจะถล่มถึง 3-4 ลูกครับคู่นี้มองเลยครับมองบนได้เลยมีโอกาสสูงจริงๆครับครึ่งแรกคู่นี้มีสักเม็ด2เม็ดครึ่งหลังตัวผมคิดว่ายังไงก็ไหลครับคู่นี้ง่ายๆครับใครจะชนะจะแพ้ไม่สนครับลุ้นให้มันยิงถึงแค่นั้นพอครับสำหรับคู่นี้มองไปที่สกอร์สูง3ลูกครึ่งโอกาสเยอะมากจริงๆครับคู่นี้ เราไปต่อคู่ที่ 5 ของวันนี้ครับ คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับโคโมในเกาโชซีเรียอาอิตาลีเตะกันเวลา 2:45 ตามเวลาบ้านเราครับสำหรับอินเตอร์มิลานนัดที่ผ่านมาเล่นในฟุตบอลถ้วยของอิตาลีครับโคปาอิตาเลียเปิดบ้านชนะอูดิเนเซ่ไป2-0 ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 3 ของตารางคะแนน 15 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 34 คะแนน ส่วนฝั่งทีมเยือนโคโมวันนี้นัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านเปิดบ้านทำผลงานได้ดีครับเปิดบ้านชนะโรม่าไป2-0 สำหรับพวกเขาตอนนี้อยู่อันดับ 15 ของตารางคะแนน 16 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 15 คะแนน เราไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันเลยครับวันนี้สำหรับฝั่งทางอินเตอร์มิลานวันนี้พวกเขาจะมาในระบบ 3-5-2 ตัวผู้เล่นสำคัญที่ลงเล่นไม่ได้วันนี้จะเป็นเบนจามินปาวานแบ็คของพวกเขา ฟรานเชสโกอาเชบีกองหลังของพวกเขานิโคล่าบาเลล่ามิดฟิลด์ตัวสำคัญของพวกเขาราฟาเอลดิจานนาโลประตูมือ2ของพวกเขาครับ ที่หมดสิทธิ์ลงใช้งานที่พูดมาครับที่สำคัญสำคัญกับพวกเขาหมดสิทธิ์ใช้งานนะแต่ไม่ส่งผลกระทบกับ 11 ตัวจริงวันนี้เท่าไหร่ครับอย่างที่บอกครับ 3-5-2 วันนี้พวกเขาจะใช้ ยานซัมเมอร์ลงเป็นผู้รักษาประตูเฝ้าเสาส่วนเซนเตอร์ 3 คนวันนี้จะใช้ยันบิเชต และสเตฟานเดอไฟอเล็กซานโดบัสโตนีลงประจำการ มิดฟิลด์3คนวันนี้ทางริมเส้นฝั่งขวาจะใช้เดนเซลดุมฟี่ลงประจำการส่วนมิดฟิลด์3คนคู่กลางครับ3คนตรงกลางวันนี้จะเป็นดาวิเดฟัสโตลีฮาคานชาฮาโนกูเฮลิกมาคิริยาน ทางฝั่งซ้ายครับจะเป็นเฟเดริโกเดมาโกแบ็กซ้ายฟอร์มร้อนแรงหน้าคู่วันนี้ครับคู่หูตัวจี๊ดครับ เราตาโลมาติเนสลงเล่นคู่กับมาคัสตูลามต้องบอกเลยครับคู่ศูนย์หน้า2คนนี้น่ากลัวจริงๆครับฝั่งโคโมวันนี้ครับ 4-2-3-1 ระบบการเล่นของพวกเขาที่โมซิสใช้งานวันนี้ครับคนเดียวครับสำคัญของพวกเขามักซิโม เปโรเน่กองกลางของพวกเขาที่หมดสิทธิ์ใช้งานผู้รักษาประตูวันนี้พวกเขาจะใช้เอมิลออเดโรลงประจำการฝั่งแบ็คขวาวันนี้จะใช้ อิกเนตฟานเดอร์เบมลงประจำการครับส่วน เซนเตอร์คู่วันนี้จะใช้เอโดอาโดกานานิก้า ลงคู่กับ มาร์คโอลิเวอร์เคมส่วนแบ็กซ้ายจะใช้มาโกซาลา ส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กันครับจะเป็นเซอร์กี้โรเบโตมิดฟิลด์ อดีตดาวรุ่งของบาร์เซโลนายืนคู่กับลูคัสดาคุนยาตัวลูก3คนวันนี้จะใช้กาเบรียลสเตฟานซ่าลงประจำการทางฝั่งขวาส่วนตัวลูกจะใช้นิโคปาส ทางฝั่งซ้ายจะใช้อาริวฟาเดล่าหน้าเป้าวันนี้จะใช้อังเดียเบรอตติอดีตศูนย์หน้าของโตริโนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุด เป็นอินเตอร์มิลานครับที่ชนะโคโมไป3-2ราคาคู่นี้เปิดมาเป็นอินเตอร์มิลานต่อที่ราคาลูกครึ่งควบ2จะบอกว่าแพงไหมบอกเลยครับไม่แพงครับอินเตอร์ต่อวันนี้สมเหตุสมผลพอสมควรครับวันนี้พวกเขาอินเตอร์มิลานจำเป็นจริงๆครับต้องเก็บ3คะแนนให้ได้สถานเดียวครับถ้าอยากจะลุ้น แชมป์กับนาโปลีและอตาลันตาครับ3คะแนนนี้ในบ้านค่อนข้างจะสำคัญครับดูดีกว่าตัวผู้เล่นดูดีกว่าครับโมเมนตัมของพวกเขาก็ดีกว่าครับเจอกับโคโมลูกทีมของเชสฟาเบกัสอดีตนักเตะของอาร์เซนอลและบาร์เซโลนามองนะครับ จะมาดีแค่ไหนยังไงก็ดีสู้อินเตอร์มิลานไม่ได้ชั่วโมงนี้ครับอินเตอร์มิลานครับ อย่าไปลองของครับต่อแพงยังไงก็ต้องต่อครับ เห็นแล้วครับบางนัดที่อินเตอร์มิลานต่อลูกครึ่งควบ2ตัวผมเองครับยังบอกเลยครับไม่น่าจะยิงถึงแต่ยิงทะลุทุกนัดครับอินเตอร์มิลานช่วงนี้ครับ เกมรุกอย่างที่บอกครับคู่ศูนย์หน้าของพวกเขาครับเราโตโรมาติเนสและมาคัตตูรามค่อนข้างจะเข้าขากันพอสมควรครับอีกคนหนึ่งส่งอีกคนหนึ่งยิงครับ โอ้โหไม่รู้จะเอาอะไรมาอยู่ครับวันนี้ทีมของเชสฟาเบกัสลูกทีมของเชสฟาเบกัส คงจะไปไม่เป็นครับเจอเกมรุกที่ร้อนแรงของอินเตอร์มิลานสำหรับคู่นี้ ซื้อใจไปที่เกมรุกของอินเตอร์มิลานครับหวังว่าวันนี้จะ top form หวังว่าวันนี้จะไม่ยิงนกตกปลาหวังว่าวันนี้พวกเขาจะระเบิดฟอร์มคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับอินเตอร์มิลานในบ้านไม่แพ้แน่นอนแต่จะยิงถึงหรือเปล่าเราต้องไปลุ้นด้วยกันตัวผมมั่นใจเหลือเกินครับเกินร้อยว่าวันนี้อินเตอร์มิลาน 2-0 ในบ้านมีแน่นอนเผลอๆอาจจะถล่ม3ลูก4ลูกครับคู่นี้เราไปลุ้นกันยาวๆกับอินเตอร์มิลานต่อที่ราคาลูกครึ่งควบ2ครับ เราไปต่อกันคู่สุดท้ายเลยครับคู่นี้เป็นคู่ที่6ของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างอมาดอร่าพบกับริโออาฟในฟุตบอลซูเปอร์ลีกตุรกี คู่นี้เตะกัน ตี 3:45 ตามเวลาบ้านเราครับเราไปดูผลงานและเช็คความพร้อมของทั้ง2ทีมกันเลยครับวันนี้สำหรับอมาดอร่านัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับปอร์โต้2-0ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 15 ของตารางคะแนนฝั่งริโออาฟทีมเยือนวันนี้นัดที่ผ่านมาเล่นในบ้านเสมอกับวิกตอเรียกิมาไรไป2-2ตอนนี้พวกเขาครับอยู่อันดับ11ของตารางคะแนน14นัดที่ผ่านมามี16คะแนน เราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลยครับวันนี้เราไปดูฝั่งเจ้าบ้านกันเลยครับวันนี้ พวกเขาครับมาในระบบ 4-4-2 ตัวผู้เล่นที่สำคัญของพวกเขาที่หมดสิทธิ์ใช้งานเนื่องจากอาการบาดเจ็บครับอังเดรุยริมเส้นของพวกเขาหมดสิทธิ์ใช้งานเฟอโรกองหลังตัวสำคัญของพวกเขายังไม่หายดีมิเกลโรเปสเหมือนกันครับยังไม่หายดีอารันหลุยกองหน้าตัวสำคัญดาวรุ่งของพวกเขาก็ หมดสิทธิ์ใช้งานครับดานิโลเวกาแบ็คขวาตัวจี๊ดของพวกเขาก็ยังเจ็บครับนี่คือตัวสำคัญของพวกเขาที่หมดสิทธิ์ใช้งานวันนี้ ผู้รักษาประตูวันนี้ที่ลงเล่นแน่นอนครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดบูโน่บิกิโดลงเฝ้าเสาครับกองหลัง4คนวันนี้เริ่มจากแบ็คขวาดิเอโก้ทาเวสซอสลงแน่นอนครับเซนเตอร์คู่วันนี้จะใช้เตียโก้กาเบรียลยืนคู่กับอิเซียดาเม่ส่วนแบ็กซ้ายจะเป็นลูเบนลิมามิดฟิลด์ครับกองกลาง4คนวันนี้ปีกขวาจะใช้กีกอสมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้จะใช้เลโอโคโดโรอีกคนหนึ่งครับอีกอเคซุสปีกซ้ายจะใช้นิวตันเวเรล่าส่วนหน้าคู่วันนี้จะใช้โจวานคาบักยืนคู่กับโรดิโกปินโยฝั่งทีมเยือนวันนี้ครับริโออาฟมาในระบบ 4-3-3 ตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บที่สำคัญวันนี้มีแค่ตัวเดียวครับโจนาธานเพนโซกองหลังของเขาที่ได้รับบาดเจ็บที่เหลือ ลงเล่นได้หมดเลยครับผู้รักษาประตูครับเซเซลี่ ปาเวสมิสตาแบ็คขวาวันนี้จะใช้มาริโอวูไซเซนเตอร์คู่วันนี้จะใช้แพทริกวิลเลียมยืนคู่กับอเดเรลรันซานโตสแบ็กซ้ายจะใช้โอมาริชาร์ด ส่วนมิดฟิลด์3คนวันนี้จะใช้มาติมเนโต้ทำเกมมิดฟิลด์ตัวรับจะใช้เจ้า โนวาอิสส่วนอีกคนหนึ่งครับมิดฟิลด์จะใช้เอเจติสนาร์ส่วนเกมลูก3คนวันนี้จะใช้คิโก้บอนโดโซฝั่งขวาหน้าเป้าเคลตัน ทางฝั่งซ้ายจะเป็นฟาบิโอโรนัลโดคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นอมาดอร่าที่เปิดบ้านเสมอกับริโออาไป2-2 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นอมาดอร่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาครับต่อมาได้ยังไงครับอมาดอร่าเจ้าบ้านวันนี้ครับเข้าใจครับเวลาเล่นในบ้านฟอร์มค่อนข้างดีครับแต่ วันนี้ครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บเหลือเกินครับตัวสำคัญครับไม่ได้ลงเล่นเยอะเหลือเกินนี่คือข้อแตกต่างจุดแตกต่างของคู่นี้ครับที่จะทำให้ทีมเยือนอย่างริโออาฟบุกมาเก็บแต้มได้ครับริโออาฟเองก็ไม่ดีเหมือนกันครับแต่ตัวผู้เล่นพร้อมกว่าครับแต่ตัวผู้เล่นสำคัญของอมาดอร่าครับไม่พร้อมครับอย่างที่บอกครับทีมที่หนีตกชั้นหรือทีมที่อันดับค่อนไปทางล่างๆของตารางคะแนนครับเวลาตัวผู้เล่นสำคัญมักจะทำผลงานไม่ดีครับตัวสำรองมักจะลงไปเล่นแล้วทำผลงานไม่ดี เหมือนตัวผู้เล่นตัวจริงครับวันนี้ครับจุดนี้อย่างที่ผมบอกคือข้อแตกต่างคู่นี้ครับมองนะครับไม่น่าจะกินกันลงครับหยวนๆกันไปครับเจ้าเจ้ากันไปครับ แฟร์ๆกันไปครับสำหรับทั้ง2ทีมเสมอกันครับน่าจะยุติธรรมกับทั้ง2ทีมคู่นี้มองแล้วครับอมาดอร่าขาดตัวผู้เล่นหลักมากเหลือเกินริโออาฟวันนี้พร้อมกว่าครับมองแล้วครับคู่นี้น่าจะจบลงด้วยกันเสมอกันแบ่งแต้มกันไปรองริโออาฟอย่างน้อยๆครับมีกินมีใช้แน่นอนครับกินครึ่งหนึ่งก็ยังดีครับสำหรับคู่นี้รองริโออาฟครับ โอเคครับสำหรับวันนี้จัดไปครับฟุตบอลค่อนข้างจะน้อยครับเป็นฟุตบอลวันจันทร์ครับแต่คัดสรรมาให้ทุกคนครับ6คู่เน้นๆครับ คู่แรกครับฮาเตสปอร์เจอกับอาเดนาเดมิสปอร์คู่นี้ต่อเจ้าบ้านฮาเตสปอร์ครึ่งควบลูกคู่ที่2ฟิออเรนติน่าเจอกับอูดิเนเซ่คู่นี้ต่อฟิออเจ้าบ้าน1ลูกคู่ที่3วิกตอเรียกิมาไรเจอกับนาซีอองนาวคู่นี้ต่อวิกตอเรียกิมาไรเจ้าบ้าน1ลูกคู่ที่4ครับ เบนฟิก้าเจอกับเอสโตริลคู่นี้ไปสูงครับ3ลูกครึ่งคู่ที่5อินเตอร์มิลานเจอกับโคโมคู่นี้ต่ออินเตอร์มิลานสุดพลังครับที่ราคาลูกครึ่งควบ2คู่ที่6คู่สุดท้ายอมาดอร่าเจอกับริโออาฟคู่นี้ให้รองริโออาฟที่ราคาปอปาสำหรับตัวทีเด็ดตัวเต็งวันนี้ตัวเน้นวันนี้ เน้นๆไปที่อินเตอร์มิลานพบกับโคโมครับต่ออินเตอร์มิลานได้ทุกราคาครับสำหรับ บอลชุด ทีเด็ด3ตัววันนี้ครับที่ให้เน้นๆฮาเตสปอร์เจอกับเอเดนาเดมิสปอร์คู่นี้ต่อ ฮาเตสปอร์ครับคู่ที่2ครับวิกตอเรียกิมาไรเจอกับนาซีอองนาวครับคู่นี้ให้ต่อวิกตอเรียกิมาไรที่ราคา1ลูกคู่ที่3ครับเบนฟิก้าเจอกับเอสโตริลคู่นี้ให้ไปสูงครับ3ลูกครึ่งนี่คือสเต็ป3ครับ จัดไปได้เลยครับสำหรับตัวเน้นและตัวสเต็ปครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันครับอย่าลืมครับกด Like กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับจากทางแถว2ส่องเกมครับ วันนี้ค่ำคืนนี้ครับขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกมครับ